สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ประวัติศาสตร์ ป.สาม และในวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่อง การเดินทางสู่ใจกลางความมืดมิดของศตวรรษที่ ยี่สิบ สู่ชีวิตของชายคนหนึ่งที่เปลี่ยนโฉมหน้าโลกไปตลอดกาล ชายผู้เริ่มต้นจากศูนย์ และจบลงด้วยการทำลายล้างทุกสิ่ง แม้กระทั่งตัวเอง มีชื่อเพียงไม่กี่ชื่อในประวัติศาสตร์ที่สามารถปลุกเร้าอารมณ์อันรุนแรงได้เท่ากับชื่อ อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ชื่อนี้คือคำพ้องของความโหดร้าย สงครามโลกครั้งที่สอง การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ และความบ้าคลั่งทางอุดมการณ์ เรามักจะเห็นภาพเขาในฐานะปีศาจร้ายที่สมบูรณ์แบบ หรือผู้นำเผด็จการผู้เกรี้ยวกราด แต่คำถามที่น่าสนใจกว่านั้น คือ เขาเป็นแบบนั้นมาตั้งแต่เกิด หรือเปล่า ชายคนนี้เป็นใครกันแน่ เด็กหนุ่มผู้ใฝ่ฝันอยากเป็นจิตรกร กลายมาเป็นผู้นำเผด็จการที่โหดเหี้ยมที่สุดในประวัติศาสตร์ ได้อย่างไร และที่สำคัญที่สุด ไปสำรวจชีวิตของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ไม่ใช่ในฐานะปีศาจในตำนาน แต่ในฐานะมนุษย์คนหนึ่งในประวัติศาสตร์ เราจะไปแกะรอยปัจจัยทางสังคม การเมือง และจิตวิทยา ที่หล่อหลอมเขาทีละขั้น จนกลายเป็นอสูรกายที่เรารู้จัก และเราจะไปดูจุดจบที่แท้จริงของเขา ตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์และข่าวที่บันทึกไว้ เรื่องราวของเราไม่ได้เริ่มต้นที่เบอร์ลิน แต่เริ่มต้นที่เมืองเล็กๆ ชายแดนออสเตรียเยอรมนีชื่อบราวน์นาวอาร์มอิน ที่นั่นในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ถือกำเนิดขึ้น วัยเด็กที่ซับซ้อน อลัวและคลาร่า ฮิตเลอร์ไม่ได้เติบโตมาในครอบครัวที่อบอุ่นนัก พ่อของเขาอลัวฮิตเลอร์ เป็นข้าราชการศุลกากรที่เข้มงวดอารมณ์รุนแรง และมักจะทุบตีเขาอย่างหนัก อลัวต้องการให้ลูกชายเจริญรอยตามเป็นข้าราชการที่มั่นคง แต่อดอล์ฟเกลียดพ่อของเขา และเกลียดความคิดที่จะต้องเป็นข้าราชการ ในทางกลับกัน เขากลับผูกพันอย่างมากกับแม่ คลาร่าฮิตเลอร์ ผู้เป็นแม่ที่ใจดี ตามใจ และคอยปกป้องเขาเสมอ ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนนี้ นักจิตวิเคราะห์หลายคนมองว่ามีผลต่อบุคลิกภาพของเขาในอนาคต ความฝันเดียวของฮิตเลอร์ในวัยเด็ก คือการเป็นจิตรกร เขาหลงใหลในศิลปะสถาปัตยกรรม และดนตรีโอเปร่าของวากเนอร์ แต่เขาเกลียดการเรียนในระบบ และมีผลการเรียนที่ย่ำแย่ ยกเว้นวิชาวาดเขียนและประวัติศาสตร์ เวียนนา เบ้าหลอมแห่งความเกลียดชัง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม จุดเปลี่ยนสำคัญครั้งแรกในชีวิตของเขาเกิดขึ้นที่กรุงเวียนนา หลังจากพ่อเสียชีวิต ฮิตเลอร์ในวัย สิบแปด ปี เดินทางไปเวียนนาเมืองหลวงอันรุ่งโรจน์ของจักรวรรดิออสเตรียฮังการี เพื่อไล่ตามความฝัน แต่ความฝันก็พังทลาย เขาสมัครสอบเข้าสถาบันวิจิตรศิลป์เวียนนา และเขาสอบตก ไม่แม้แต่จะผ่านเข้าไปในรอบวาดภาพ หนึ่งปีต่อมาเขาพยายามอีกครั้ง และก็สอบตกอีก คณะกรรมการวิจารณ์ว่าเขามีพรสวรรค์ด้านสถาปัตยกรรม แต่ไร้ซึ่งพรสวรรค์ในการวาดภาพคน การถูกปฏิเสธซ้ำๆนี้ทำให้ฮิตเลอร์เคว้งคว้าง เมื่อแม่ของเขาเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเต้านมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด ซึ่งเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตเขา เขาก็กลายเป็นคนไร้บ้านโดยสมบูรณ์ เขาใช้ชีวิตอย่างยากลำบากในเวียนนา วาดภาพโปสการ์ดขายตามท้องถนน อาศัยในหอพักชายราคาถูก อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ จิตรกรผู้ล้มเหลวที่เต็มไปด้วยความขมขื่น ฮิตเลอร์เกลียดชังยิวมาจากไหน นี่คือประเด็นที่จริงจังมากครับ อุดมการณ์ต่อต้านยิวหรือ Anti-Semitism นักประวัติศาสตร์ถกเถียงกันมาก แต่ส่วนใหญ่เห็นตรงกันว่าเวียนนาคือเบ้าหลอมที่สำคัญที่สุดในหนังสือ Mein Kampf ที่เขาเขียนทีหลัง ฮิตเลอร์อ้างว่าเขาตาสว่างเรื่องยิวที่เวียนนา แล้วความจริงคืออะไร เวียนนาในยุคนั้นคือศูนย์กลางของกระแสเกลียดชังยิวครับ นายกเทศมนตรีผู้โด่งดังคาร์ล ลูเกอร์ ใช้นโยบายต่อต้านยิวเพื่อหาเสียงกับชนชั้นล่าง ฮิตเลอร์ชื่นชมลูเกอร์มาก ในฐานะนักการเมืองที่ปลุกระดมมวลชนได้เก่ง มีกลุ่มคลั่งชาติเยอรมัน และกลุ่มที่เชื่อในความเหนือกว่าของเชื้อชาติอารยัน มีหนังสือพิมพ์และจุลสารราคาถูก เช่นโอสตาราของลันส์ฟอนลีเบนเฟลส์ที่เต็มไปด้วยทฤษฎีสมคบคิดว่าชาวยิวกำลังครองโลก และเป็นต้นเหตุของความเสื่อมทราม ฮิตเลอร์ในตอนนั้นเป็นคนขี้แพ้ที่กำลังมองหาคำอธิบายว่าทำไมโลกถึงใจร้ายกับเขา อุดมการณ์เหล่านี้จึงมอบคำตอบที่ง่ายที่สุดให้เขา ฮิตเลอร์ไม่ได้ล้มเหลวเพราะเขาไม่เก่ง แต่เขาและชาวเยอรมันกำลังถูกชาวยิวและพวกมาร์กซิสเอาเปรียบ และนี่คือเมล็ดพันธุ์แห่งความเกลียดชังที่ถูกปลูกฝังลงในใจของเขาที่เวียนนา การเกิดใหม่ในสนามรบ ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม ฮิตเลอร์หนีการเกณฑ์ทหารในออสเตรียที่เขาเกลียด มายังมิวนิกประเทศเยอรมนีที่เขารัก และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ สงครามโลกครั้งที่หนึ่งก็ระเบิดขึ้น สำหรับฮิตเลอร์นี่คือการปลดปล่อย เขาอาสาสมัครเข้าร่วมกองทัพบกเยอรมัน สังกัดกรมทหารบาวาเรียในทันที ฮิตเลอร์กลายเป็นทหารที่กล้าหาญและบ้าบิ่น เขาทำหน้าที่เป็นพลนำสาร วิ่งฝ่าดงกระสุนระหว่างแนวหน้าและกองบัญชาการ เขาได้รับบาดเจ็บหลายครั้ง และได้รับกางเขนเหล็ก Iron Cross ถึง สอง ชั้น ซึ่งหาได้ยากมากสำหรับทหารยศสิบโท หรือเกฟไรเตอร์ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็เป็นคนที่แปลก เพื่อนทหารมองว่าเขาเป็นคนเงียบขรึมไม่ยุ่งกับใคร ไม่ดื่มไม่สูบ ไม่พูดเรื่องผู้หญิง แต่กลับชอบนั่งอ่านหนังสือปรัชญา หรือวาดรูป เขาไม่เคยถูกเลื่อนยศสูงกว่าสิบโทตลอด สี่ ปี อาจเพราะผู้บังคับบัญชามองว่าเขาขาดคุณสมบัติความเป็นผู้นำ ความพ่ายแพ้และตำนานแทงข้างหลัง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ตุลาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ไม่กี่สัปดาห์ก่อนสงครามจบ ฮิตเลอร์ได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีด้วยแก๊สมัสตาร์ดทำให้เขาตาบอดชั่วคราว เขานอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล และที่นั่นเองเขาก็ได้ยินข่าวที่เลวร้ายที่สุดในชีวิต เยอรมนียอมแพ้สงคราม ฮิตเลอร์ช็อกครับ เขาเขียนว่าเขาร้องไห้เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่แม่ตาย เขารับไม่ได้ ทหารที่แนวหน้าอย่างพวกเขาสู้ตายมาสี่ปี ทำไมถึงแพ้ มันเป็นไปไม่ได้ มันต้องมีคนทรยศ มันต้องมีหนอนบ่อนไส้อยู่ในประเทศ นี่คือจุดกำเนิดของตำนานแทงข้างหลัง ความเชื่อที่ว่ากองทัพเยอรมันไม่ได้แพ้ในสนามรบ แต่ถูกนักการเมืองฝ่ายซ้าย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวยิวแทงข้างหลังจากในประเทศ นี่คือความเชื่อที่บิดเบือน แต่ทรงพลังอย่างยิ่ง ฮิตเลอร์เล่าว่า ในคืนที่เขารู้ข่าวความพ่ายแพ้ เขาก็ได้พบเป้าหมายของชีวิต เขาจะไม่เป็นจิตรกรแล้ว เขาจะเข้าสู่การเมือง นักปลุกระดมในโรงเบียร์ หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าถึงหนึ่งเก้าสองสาม ฮิตเลอร์กลับมามิวนิก เมืองที่กำลังเต็มไปด้วยความโกลาหล เขาถูกส่งไปเป็นสายลับของกองทัพวีแมน เพื่อแฝงตัวเข้าไปในกลุ่มการเมืองเล็กๆ ที่กำลังผุดขึ้นเป็นดอกเห็ด และวันหนึ่งในปี หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า เขาก็ถูกส่งไปสังเกตการณ์กลุ่มเล็กๆ กลุ่มหนึ่ง พรรคกรรมกรเยอรมัน ในตอนแรกเขารู้สึกเบื่อ แต่เมื่อเขาได้ยินสมาชิกคนหนึ่งพูดสนับสนุนให้บาวาเรียแยกตัวออกจากเยอรมนี ฮิตเลอร์ก็ทนไม่ไหว เขาลุกขึ้นโต้เถียงอย่างเผ็ดร้อนและทรงพลัง จนหัวหน้าพรรคอันทอนเดร็กซ์เลอร์ประทับใจมาก และชวนเขามาร่วมพรรค ฮิตเลอร์ค้นพบพรสวรรค์ที่แท้จริงของตัวเองที่นี่ครับ ไม่ใช่การวาดภาพ แต่คือการพูดในที่สาธารณะ เขาคืออัจฉริยะด้านการปลุกระดม เขารู้วิธีใช้ภาษาท่าทาง การเว้นจังหวะ การตะโกน และการกระตุ้นอารมณ์ความรู้สึกดิบของผู้ฟัง เขาพูดในสิ่งที่คนเยอรมันที่กำลังขมขื่นอยากได้ยิน เขาโทษสนธิสัญญาแวร์ซาย เขาโทษพวกคอมมิวนิสต์ และเขาโทษชาวยิว เขาไต่เต้าขึ้นเป็นผู้นำพรรคอย่างรวดเร็ว เปลี่ยนชื่อพรรคเป็นพรรคกรรมกรชาติสังคมนิยมเยอรมัน เอ็น เอส ดี เอ พี หรือพรรคนาซี สัญลักษณ์ที่ติดตา สวัสดิกะบนพื้นแดงวงกลมขาว และก่อตั้งกองกำลังกึ่งทหารของตัวเอง เอส เอ หรือ Sturmabteilung หรือพวกเสื้อสีน้ำตาล กบฏโรงเบียร์ Bierhall Putsch ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ภายในไม่กี่ปี พรรคนาซีกลายเป็นพลังสำคัญในบาวาเรีย และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ด้วยแรงบันดาลใจจากการเดินขบวนสู่โรมของมุสโสลินีในอิตาลี ฮิตเลอร์ตัดสินใจว่าถึงเวลาแล้วที่จะยึดอำนาจ แปด พฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม เขาและกองกำลัง เอส เอ บุกเข้าไปในโรงเบียร์ เบอร์เกอร์บราวเคลเลอร์ในมิวนิก ที่ซึ่งผู้นำรัฐบาวาเรียกำลังประชุมอยู่ ฮิตเลอร์โดดขึ้นบนโต๊ะ ยิงปืนขึ้นฟ้า และประกาศว่า การปฏิวัติแห่งชาติได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว แต่มันคือหายนะครับ วันรุ่งขึ้น ตำรวจสลายการเดินขบวนของพวกเขา ฮิตเลอร์ถูกจับกุม ดูเหมือนว่าอาชีพทางการเมืองของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์จะจบสิ้นลงแล้ว นักการเมืองผู้ไต่เต้าและการยึดครองเยอรมนี การพิจารณาคดีกบฏกลายเป็นเวทีโปรโมทที่ดีที่สุดของฮิตเลอร์ เขาใช้ศาลเป็นเวทีในการประกาศอุดมการณ์ชาตินิยม ผู้พิพากษาที่เอนเอียงไปทางอีกฝ่ายก็ยังตัดสินเข้าข้างเขา ฮิตเลอร์ถูกตัดสินจำคุก ห้า ปี แต่จริง ๆ แล้วติดอยู่เพียงแค่ เก้า เดือนเท่านั้น ในคุกแลนสเบิร์ก ซึ่งสะดวกสบายเหมือนโรงแรม ฮิตเลอร์มีเวลาตกตะกอนความคิด และเขาได้อุทิศเวลาในการเขียน หนังสือที่สำคัญที่สุดในชีวิตเขา เมนคัมฟ์หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ การต่อสู้ของข้าพเจ้า เมนคัมฟ์บอกอะไรเรา นี่คือประเด็นที่จริงจังครับ เมนคัมฟ์ไม่ใช่แค่งานเขียนเพ้อเจ้อแต่มันคือพิมพ์เขียว ถ้าโลกได้อ่านมันอย่างตั้งใจในตอนนั้น อาจจะพอเดาอนาคตได้ แก่นของมันมี สามถึงสี่ อย่างที่ชัดเจนมาก หนึ่ง. การต่อต้านยิว นี่คือแกนกลาง เขาอธิบายทฤษฎีสมคบคิดว่า ยิวคือเชื้อชาติปรสิตที่อยู่เบื้องหลังทั้ง ลัทธิคอมมิวนิสต์ และลัทธินายทุนเพื่อทำลายโลก สอง. พื้นที่อยู่อาศัย เขาเชื่อว่าชนชาติเยอรมันที่เหนือกว่าต้องการพื้นที่ในการดำรงชีวิต และพื้นที่นั้นอยู่ทางตะวันออก นั่นคือรัสเซียและยุโรปตะวันออก ซึ่งมีชาวสลาฟที่เขาถือว่าต่ำต้อยอาศัยอยู่ นี่คือการประกาศสงครามล่วงหน้ากับโซเวียต สาม. หลักการผู้นำ เขาปฏิเสธประชาธิปไตยอย่างสิ้นเชิง เขาเชื่อในหลักการผู้นำคนเดียวที่มีอำนาจเบ็ดเสร็จ สี่. การทำลายล้างฝรั่งเศสและสนธิสัญญาแวร์ซายส์ นี่คือเป้าหมายระยะสั้นที่ต้องทำ เส้นทางถูกกฎหมายและวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ เมื่อออกจากคุก ฮิตเลอร์เปลี่ยนยุทธศาสตร์ทันที เขาเรียนรู้แล้วว่าการใช้กำลังยึดอำนาจมันไม่ work เขาจะใช้ประชาธิปไตยเพื่อทำลายประชาธิปไตย และเขาจะชนะการเลือกตั้งในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ยุคทองของไวมาเศรษฐกิจเยอรมนีฟื้นตัว พรรคนาซีไม่ได้รับความนิยมครับ ได้คะแนนเสียงแค่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์คนส่วนใหญ่ไม่สนใจอุดมการณ์สุดโต่งในยามที่พวกเขามีความสุข แต่แล้วปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ตลาดหุ้นวอลล์สตรีทล่มสลาย วิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่มาถึง เยอรมนีที่พึ่งพาเงินกู้จากอเมริกา โดนหนักที่สุด ธนาคารล้ม โรงงานปิด คนตกงาน หก ล้านคน ความสิ้นหวังปกคลุมไปทั่วประเทศ ทำไมคนเยอรมันถึงเลือกฮิตเลอร์ นี่คือคำถามที่สำคัญที่สุด อะไรในตอนนั้นถึงทำให้คนหลายล้านคนยอมเชื่อ ฮิตเลอร์ เกิดปัจจัยอะไรขึ้นบ้าง และผู้คนเหล่านั้นปลูกฝังอะไรเข้าไป และนี่คือคำตอบครับ หนึ่ง. ความสิ้นหวังทางเศรษฐกิจ คนตกงาน หก ล้านคน พวกเขาหมดศรัทธาในรัฐบาลไวมา สอง. ความกลัวคอมมิวนิสต์ ชนชั้นกลางและนายทุน กลัวการปฏิวัติแบบบอลเชวิก ยิ่งพรรคคอมมิวนิสต์แข็งแกร่ง พวกเขาก็ยิ่งโผไปหาพรรคฝ่ายขวาจัดอย่างนาซี สาม. ความอัปยศจากแวร์ซายส์ พรรคนาซีคือพรรคที่ชัดเจนที่สุดว่าจะฉีกสนธิสัญญานี้ทิ้ง สี่. ความอ่อนแอของรัฐบาล รัฐบาลไวมาแตกแยกเกินไปไม่สามารถแก้ปัญหาได้ ห้า อัจฉริยะด้านโฆษณาชวนเชื่อ โยเซฟ เกอเบิลส์ เข้ามาปฏิวัติการหาเสียง เขาใช้วิทยุ ภาพยนตร์ โปสเตอร์ และการจัดชุมนุมที่ทรงพลัง สร้างภาพฮิตเลอร์ให้เป็นผู้กอบกู้ หก ความรุนแรงทางการเมือง กองกำลัง เอส เอ ปะทะกับผู้คอมมิวนิสต์ตามท้องถนนทุกวัน สร้างบรรยากาศของความโกลาหล และทำให้คนโหยหา ผู้นำที่เด็ดขาด ในการเลือกตั้งปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง พรรคนาซีกลายเป็นพรรคที่ใหญ่ที่สุดในสภาครับ แม้จะยังไม่ครองเสียงข้างมากเด็ดขาด ข้อตกลงลับ และนายกรัฐมนตรี มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม แม้จะเป็นพรรคใหญ่ที่สุด แต่ประธานาธิบดีฮินเดนบูร์กวีรบุรุษสงครามโลกครั้งที่หนึ่งผู้ชราภาพก็ยังเกลียดฮิตเลอร์ แต่กลุ่มการเมืองอนุรักษ์นิยม นำโดยฟรานซ์ฟอนปาเปนคิดว่าพวกเขาฉลาด พวกเขาคิดแผนว่าจะดึงฮิตเลอร์มาเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วให้คนของพวกเขาคุมกระทรวงสำคัญสำคัญ พวกเขาคิดว่าเราจะใช้ฮิตเลอร์ เราจะควบคุมเขาได้ พวกเขาประเมินฮิตเลอร์ต่ำเกินไป วันที่ สามสิบ มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ สาบานตนเข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแห่งเยอรมนีอย่างถูกกฎหมาย และนั่นคือจุดเริ่มต้นของยุคอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ การรวบอำนาจเบ็ดเสร็จ ฮิตเลอร์ไม่รอช้าครับ เขาใช้เวลาเพียง สิบแปด เดือนในการเปลี่ยนจากนายกรัฐมนตรีเป็นเผด็จการ กุมภาพันธ์ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม เหตุเพลิงไหม้ไรชส์ทาก อาคารรัฐสภาถูกเผา ฮิตเลอร์โทษคอมมิวนิสต์ทันที แม้จะน่าสงสัยว่านาซีอาจทำเอง เขาใช้เหตุการณ์นี้เป็นข้ออ้าง ขอให้ฮินเดนบูร์กออกกฤษฎีกาฉุกเฉิน ซึ่งยกเลิกสิทธิเสรีภาพพื้นฐานทั้งหมด การพูด การชุมนุม มีนาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม รัฐบัญญัติมอบอำนาจ หลังการเลือกตั้งครั้งใหม่ ที่เต็มไปด้วยการข่มขู่ ฮิตเลอร์บีบให้สภาที่ไม่มีคอมมิวนิสต์แล้วผ่านกฎหมายที่ให้อำนาจรัฐบาล ซึ่งก็คือตัวเขาในการออกกฎหมายเอง โดยไม่ต้องผ่านสภา นี่คือจุดจบของประชาธิปไตยไวมา มันคือการมอบอำนาจเผด็จการตามกฎหมาย หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ไกลชาวทุง เขายุบสหภาพแรงงาน ยุบพรรคการเมืองอื่นทั้งหมด ควบคุมสื่อ ควบคุมการศึกษา และสุดท้ายนั้นเยอรมนีกลายเป็นรัฐพรรคเดียว มิถุนายน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ คืนแห่งมีดพกยาว ฮิตเลอร์หันมาจัดการศัตรูภายใน แอนสต์เริม ผู้นำ เอส เอ ซึ่งมีแนวคิดสังคมนิยมมากกว่า และมีอำนาจมากเกินไป ถูกกองกำลัง เอส เอส หน่วยองครักษ์ส่วนตัวของฮิตเลอร์ นำโดยไฮริช ฮิมเลอร์ สังหาร พร้อมกับแกนนำ เอส เอ และศัตรูทางการเมืองคนอื่นๆ นี่คือการส่งสารว่าเขาจะไม่ทนต่อการท้าทายใดๆ และทำให้กองทัพบกที่ไม่ชอบ เอส เอ หันมาสนับสนุนเขาเต็มที่ สิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ฮินเดนบูร์กเสียชีวิต ฮิตเลอร์ไม่ตั้งประธานาธิบดีคนใหม่ เขารวบตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและประธานาธิบดีเป็นตำแหน่งเดียว เฟอร์เรอร์และนายกรัฐมนตรีไรช์เขาคือผู้นำสูงสุดอย่างสมบูรณ์แบบ เส้นทางสู่สงคราม หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เก้า เมื่อครองอำนาจเบ็ดเสร็จ ฮิตเลอร์ก็เริ่มเดินตามแผนในเมนคัมฟ์เขาแก้ปัญหาเศรษฐกิจด้วยการสร้างงานขนาดใหญ่ เช่นออโตบาน และที่สำคัญคือการติดอาวุธใหม่ ซึ่งเป็นการละเมิดสนธิสัญญาแวร์ซายส์ กฎหมายนูเรมเบิร์ก หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า เขาออกกฎหมายกีดกันชาวยิวออกจากสังคมอย่างเป็นระบบ ห้ามแต่งงานกับคนเยอรมัน ยึดสิทธิพลเมือง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก ส่งทหารกลับเข้าไรน์แลนด์ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด ผนวกออสเตรีย บ้านเกิดเขา ข้อตกลงมิวนิก อังกฤษและฝรั่งเศสใช้นโยบายประนีประนอม ยอมยกซูเดเทนแลนด์ให้ฮิตเลอร์เพื่อแลกกับสันติภาพ คริสตัลนาค หนึ่งเก้าสามแปด คืนแก้วแตก การสังหารหมู่และทำลายทรัพย์สินชาวยิวครั้งใหญ่ที่รัฐบาลนาซีสนับสนุน หนึ่งเก้าสามเก้า การบุกเชโกสโลวาเกีย เขาฉีกข้อตกลงมิวนิก ยึดเชโกสโลวาเกียทั้งประเทศ โลกตะวันตกรู้แล้วว่าถูกหลอก สนธิสัญญาโมโลตอฟ ริบเบนทรอป นี่คือเรื่องที่ช็อกโลกที่สุด ฮิตเลอร์ไปจับมือกับสตาลิน ทำสนธิสัญญาไม่รุกรานกัน และแอบแบ่งโปแลนด์กันลับๆ นี่คือการเคลียร์ทางให้เขาบุก โดยไม่ต้องกลัวศึกสองด้าน และเขาก็พร้อมแล้ว หนึ่ง กันยายน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า กองทัพนาซีเยอรมันบุกโปแลนด์ สงครามโลกครั้งที่สองได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว สองปีแรกของสงคราม ฮิตเลอร์คืออัจฉริยะทางทหาร เขาใช้ยุทธวิธีใหม่บลิตซ์ครีกการประสานงานระหว่างกองทัพรถถังกับกองทัพอากาศทำให้โปแลนด์ล่มสลายภายในไม่กี่สัปดาห์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เขาหันไปตะวันตก เดนมาร์ก นอร์เวย์ และที่ช็อกที่สุด ฝรั่งเศส กองทัพฝรั่งเศสที่เคยยิ่งใหญ่ ถูกกองทัพรถถังเยอรมันอ้อมแนวป้องกันฝรั่งเศสยอมแพ้ใน หก สัปดาห์ ฮิตเลอร์ไปยืนถ่ายรูปที่หอไอเฟล และนี่คือจุดสูงสุดในชีวิตของเขา ฮิตเลอร์ได้ล้างแค้นแวร์ซายส์ได้สำเร็จ เหลือแค่อังกฤษที่ยืนหยัดต่อต้าน ฮิตเลอร์พยายามบีบให้อังกฤษยอมแพ้ด้วยการส่งกองทัพอากาศไปทำลายกองทัพอากาศอังกฤษ แต่นักบินอังกฤษและเทคโนโลยีใหม่สู้กลับอย่างดุเดือด จนทำให้ฮิตเลอร์แพ้ในการรบทางอากาศ แผนการบุกเกาะอังกฤษต้องถูกพับไป และนี่คือความพ่ายแพ้ครั้งแรกของเขา ฮิตเลอร์หันกลับไปสู่เป้าหมายที่แท้จริงในเมนคัมป์พื้นที่อยู่อาศัยทางตะวันออก เขาฉีกสนธิสัญญากับสตาลิน และเปิดศึกที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ การบุกสหภาพโซเวียตด้วยทหารกว่า สาม ล้านคน นี่ไม่ใช่แค่สงครามยึดดินแดน มันคือสงครามอุดมการณ์ สงครามทำลายล้าง เพื่อกวาดล้างคอมมิวนิสต์และชาวยิว ช่วงแรกเยอรมันชนะลึกเข้าไปในรัสเซีย แต่พวกเขาหยุดไม่ได้ก่อนฤดูหนาว และกองทัพแดงก็ไม่ยอมแพ้ การแก้ปัญหาครั้งสุดท้าย นี่คือประเด็นที่มืดมนและจริงจังที่สุดครับ การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวมันเกิดขึ้นอย่างไร การข่มเหง หนึ่งเก้าสามสามถึงหนึ่งเก้าสามเก้า เริ่มจากกฎหมายนูเรมเบิร์ก คริสตัลหน้าการกักกัน หนึ่งเก้าสามเก้าถึงหนึ่งเก้าสี่หนึ่ง เมื่อยึดโปแลนด์ได้ นาซีต้อนชาวยิวเข้าไปอยู่ในเขตเกโต เช่น เกโตวอร์ซอ ปล่อยให้อดอยากและโรคระบาด การสังหารหมู่เคลื่อนที่ หนึ่งเก้ สี่หนึ่ง เมื่อบุกโซเวียตกองกำลังพิเศษที่เรียกว่า Einsatzgruppen ได้เดินตามหลังกองทัพ หน้าที่ของพวกเขาคือรวบรวมชาวยิว นักการเมืองคอมมิวนิสต์ พาไปที่ป่าหรือเหวแล้วยิงทิ้งทั้งหมด การฆ่าด้วยการยิงทีละคนมันช้าและทำลายจิตใจผู้ฆ่าเอง การประชุมที่วันเซ หนึ่งเก้าสี่สอง นี่ไม่ใช่ที่ตัดสินใจฆ่า การตัดสินใจมันเกิดก่อนหน้านั้นแล้ว แต่นี่คือการประชุมของข้าราชการระดับสูง นำโดยไฮนริช เฮดริช เพื่อวางแผนการจัดการว่าจะขนส่งและสังหารชาวยิวทั้งยุโรป สิบเอ็ด ล้านคน อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดได้อย่างไร นี่คือความน่าสะพรึงกลัวของระบบราชการ ค่ายมรณะ หนึ่งเก้าสี่สองถึงหนึ่งเก้าสี่ห้า นาซีสร้างโรงงานฆ่าคนอย่างค่ายอัลชวิทซ์เบียเคเนา เทรบลิงกา โซบิบอร์ ชาวยิว และกลุ่มอื่นเช่นชาวโรมา เชลยศึกโซเวียต คนพิการ ผู้รักร่วมเพศ ถูกขนมาด้วยรถไฟขนปศุสัตว์ ถูกต้อนเข้าห้องที่อ้างว่าเป็นห้องอาบน้ำ และถูกสังหารด้วยแก๊สพิษ ศพถูกเผาในเตาเผาขนาดใหญ่ นี่คือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์แบบอุตสาหกรรม ประมาณ หก ล้านคนของชาวยิวถูกสังหารใน Holocaust นี่คือจุดจบที่ท่านผู้ฟังถามถึง ซึ่งอิงจากประวัติศาสตร์และหลักฐานที่ถูกบันทึกไว้ครับ เมษายน หนึ่งเก้าสี่ห้า กองทัพโซเวียตบุกถึงเบอร์ลิน เสียงปืนใหญ่ดังสะเทือนไม่หยุด ฮิตเลอร์รู้ว่าทุกอย่างจบแล้ว เขาได้ยินข่าวว่ามุสโสลินี พันธมิตรของเขา ถูกจับและถูกแขวนประจานอย่างน่าอัปยศในมิลาน ฮิตเลอร์สาบานว่าเขาจะไม่มีวันให้ศัตรูจับตัวเขาไปประจานแบบนั้นเด็ดขาด เขาทำสองสามอย่างสุดท้าย เขาแต่งงานกับชู้รักที่คบมานานเอวาบราวน์ในพิธีเล็กๆ ภายในบังเกอร์ เขาเขียนพินัยกรรมทางการเมืองฉบับสุดท้าย ซึ่งในนั้นเขายังคงโทษชาวยิวสำหรับทุกสิ่ง และไล่เกอริงกับฮิมเลอร์ออกจากพรรคข้อหาทรยศที่พยายามเจรจายอมแพ้ลับหลังเขา สามสิบ เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เวลาใกล้บ่ายสามโมงครึ่ง หลังจากรับประทานอาหารเที่ยงมื้อสุดท้าย และกล่าวคำอำลากับเจ้าหน้าที่ที่เหลือ อดอล์ฟ ฮิตเลอร์และเอวา บราวน์ที่เพิ่งแต่งงานกันได้ไม่ถึง สี่สิบ ชั่วโมง ได้ปลีกตัวเข้าไปในห้องพักส่วนตัว ตามคำให้การของพยานที่อยู่หน้าห้อง พวกเขาได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด เมื่อเปิดประตูเข้าไป ก็พบภาพที่ยุติเรื่องราวทั้งหมด เอวา บราวน์เสียชีวิตบนโซฟา จากการกัดแคปซูลไซยาไนด์ อดอล์ฟ ฮิตเลอร์เสียชีวิตอยู่ข้างๆ เขายิงตัวตายด้วยปืนพกเข้าที่ขมับขวา และอาจจะกัดไซยาไนด์ไปพร้อมกันด้วยเพื่อความแน่นอน ตามคำสั่งที่ฮิตเลอร์ทิ้งไว้ ทหาร เอส เอส ที่ภักดีนำร่างของทั้งคู่ขึ้นไปในสวนของทำเนียบไรช์ซึ่งอยู่ท่ามกลางการระดมยิงของโซเวียต ราดน้ำมันเบนซินหลายร้อยลิตร และจุดไฟเผา เพื่อป้องกันไม่ให้ร่างของเขาตกไปอยู่ในมือของโซเวียต และถูกนำไปประจาน บทสรุป มรดกแห่งความมืด เราได้ไล่เรียงชีวิตของชายคนหนึ่ง จากจิตรกรผู้ล้มเหลว สู่เผด็จการผู้ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ เรื่องราวของฮิตเลอร์ไม่ใช่แค่เรื่องของคนบ้าคนเดียว มันคือบทเรียนที่น่าสะพรึงกลัวว่า อุดมการณ์ที่บิดเบี้ยว อย่างชาตินิยมสุดโต่งและการเหยียดเชื้อชาติ เมื่อมันมาเจอกับความสิ้นหวังทางเศรษฐกิจ ความแตกแยกทางการเมือง และอัจฉริยะในการปลุกระดมมวลชน มันสามารถนำพาชาติที่เจริญแล้ว ดิ่งลงสู่ความโหดร้ายที่สุดที่จินตนาการได้ ประวัติศาสตร์ของเขาจึงไม่ใช่สิ่งที่ควรลืม แต่คือสิ่งที่ต้องจดจำและศึกษา เพื่อให้แน่ใจว่ามันจะไม่เกิดซ้ำอีก